สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีชาว Good Society ค่ะ เกตพิชามาศจาก Loopers ค่ะ ขอบคุณที่เชิญ Loopers มางานสำคัญในวันนี้ ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้มาแชร์เรื่องราว Sustainability ในด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ที่มาหลาย ๆ dot ที่ทำให้เกิด Loopers ขึ้นในวันนี้ ขอบคุณคุณนุ่นเมื่อสักครู่ที่เป็นนัก loop ของเราค่ะ Loopers ค่ะ เกิดขึ้นจากความชอบ ไลฟ์สไตล์ เพื่อนฝูง แล้วก็จากความไม่สบายใจของเกดค่ะ dot แรกเลยคือเกดมาจากธุรกิจครอบครัวสิ่งทอ สิ่งทอแฟชั่นทำให้เราสนใจเสื้อผ้าเป็นพิเศษทำให้เราชอบแต่งตัว ก็คงคล้ายกับผู้หญิงทั่วๆไปมั้งคะ dot ที่สองค่ะ เราต้องออกงานอีเวนต์บ่อย ในวัยในช่วงหนึ่งที่เราต้องออกอีเวนต์แทบเกือบทุกวัน ไปอีเวนต์เก่ง ไปคาเฟ่เก่ง ไปปาร์ตี้เก่ง ซื้อเก่ง เริ่มมา dot ที่สามค่ะ ความซื้อเก่งพวกนี้เริ่มเป็นปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าซื้อเก่งขนาดนี้ เงินอยู่ที่ไหนล่ะลูก พูดกับตัวเอง <laughs> เงินอยู่ที่ไหนเราก็เลยยืมเพื่อนใส่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีข้อดีคือเกดอะเหมือนเป็น Visual Cloud Closet ของเพื่อนเลย คือเรามีความสามารถในการจำเสื้อผ้าที่เพื่อนใส่ได้ ไลฟ์สไตล์ เพื่อนใส่ชุดไหน ไปวัยวาระโอกาสไหน ฉันจำได้หมด งั้นเอาอย่างนี้ละกัน เราต้องออกงานบ่อยเหมือนกัน เราก็เอาตั้งกลุ่มไลน์ง่ายๆเลยค่ะ แล้วให้ทุกคนอะตั้งอัลบั้มของตัวเอง แล้วก็ add เสื้อผ้าของตัวเองที่มีที่อยู่ในตู้เข้าไปในอัลบั้ม ทีนี้พอเกดจะใส่เสื้อผ้าไปงานไหน ก็จะไปค้นในอัลบั้มนั่นแหละ แล้วก็ยืมเพื่อนเอาก็จะลดลดลดเงินได้ค่ะ นี่คือวิธีที่ยืมเพื่อนไม่ค่อยอยาก move on จากสไลด์นี้เลย เพราะเราสวยมากเนอะให้ดูความเยาว์วัย แต่ว่าจะไม่พูดถึง dot นี้เลยไม่ได้ค่ะ เป็น dot ที่สี่ เป็น dot ที่สี่ค่ะ ที่ทำให้ตกตะกอนกับตัวเองมากที่สุด แล้วก็มีความไม่สบายใจกับตัวเองมากที่สุดคือแฮชแท็กนี้ค่ะ ใครจำแฮชแท็กนี้ได้บ้างคะ แวววนไป แวววนไปจากพี่ลูกกอล์ฟ น่าจะ สามสี่ ปีแล้วเนอะ แฮชแท็กนี้ไปไกลมาก แล้วกินเวลานานมาก จนเป็นแรงกระเพื่อมในสังคม ทำให้ถามว่า แล้วทำไมเราต้องแวววนไปล่ะ ทำไมล่ะ สนุกมากค่ะ แฮชแท็กนี้ มันเป็นคำง่ายๆ แต่มันจุดติด ชาวเน็ต <laughs> ชาวเน็ตทั้งหลายก็เข้ามาช่วยกัน educate ค่ะว่าจริงๆแล้วที่เราต้องแววนไป เพราะว่า ปัญหาอุตสาหกรรม fast fashion มันส่งผลกระทบต่อโลกอย่างไร การซื้อเสื้อผ้ามาแล้วใส่เพียงแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้ง มันมีผลเสียอย่างไร และสถิติที่น่าเซอร์ไพรส์มากคือจริงๆแล้ว คนเราใส่เสื้อผ้าไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เรามีอยู่ เท่านั้นเอง แต่ที่ผ่านมาเพิ่งรู้มาว่าอาจจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะ คือด้วยความสงสัยและด้วยความไม่สบายใจมากๆจากที่รู้มาเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะ เราตัวเราเลยอะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เราต้อง in action ในอะไรที่เราทำได้ ทำไมเราไม่ลองทำจากสิ่งที่เราทำกับเพื่อนกัน แล้วมันขยายดอทขยายวงกว้างขึ้น ก็ ทำไมเราไม่ลองทำ ก็ยังถามตัวเองประชุมกับตัวเอง ทำไมไม่ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้คนที่ชอบและสนุกกับการแต่งตัว มีไลฟ์สไตล์ได้อย่างที่ชอบ แล้วก็ยังรักโลกได้ด้วยค่ะ เกดเริ่มจาก experience ของตัวเองก่อนเลยค่ะว่าความไม่สะดวกในการซื้อหรือขายเสื้อผ้ามือสองเกิดจากอะไรได้บ้าง ทุกคนพอจะนึกภาพความวุ่นวายออกไหมคะ เวลาจะ อ่ะอยากจะโพสต์ขายเสื้อผ้าสักสักสักตัวหนึ่ง พอจะนึกออกไหมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย ถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปให้สวยด้วย โพสต์รูป ลงรายละเอียด แบรนด์อะไร ไซส์อะไร ตอบลูกค้า ต่อรองกันไปมา ปิดการขาย แพ็คของ ส่งของ ขั้นตอนยุ่งยากและยาวขนาดนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสะดวกและมีเวลาทำ และในมุมมองของการซื้อค่ะ ก็คือ จะหาที่ซื้อเสื้อผ้ามือสองที่ถูกใจอ่ะก็ว่ายากแล้ว แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแม่ค้าจะตอบกี่โมงเอ่ย แล้วพอสั่งของแล้วจะได้ของที่ตรงปกไหม ลุ้นจะใส่ได้ไหม หลายลุ้นเหลือเกิน ค่ะ ก็ พอในณเวลานั้นนะคะ พอเราก็พอพอจะทราบปัญหาประมาณหนึ่งแล้วเนอะ ณเวลานั้นในประเทศไทยค่ะ ยังไม่มีแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์นี้เกิดขึ้น ก็เลยทำ research ทำแบบสอบถามเพิ่มขึ้นมาให้มันพ้นจากวงนอกไปเองอีกว่าจริงๆแล้ว experience ที่เราเจอมาเนี่ย ปัญหาความไม่สะดวกความยุ่งยากทั้งหลาย มันเป็นแค่เราคนเดียว หรือว่าหลายๆคนก็เป็นด้วย หรือ มีมุมไหนนะที่เราพอจะ พอจะทำได้เพิ่มอีก หรือว่าเรามองข้ามไปอีก โอ้ sorry ค่ะ พอเราได้รู้ความกลัวของผู้ซื้อค่ะ แล้วก็ pain points ของผู้ขายแล้ว เราจึงออกแบบ solution ออกมาหน้าตาเป็นเว็บไซต์แบบนี้เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท loopers ดอท ช็อป ค่ะ เราลดความกลัว เพิ่มความสะดวกสบาย มั่นใจได้ว่าจะไม่โกง เลยเป็นที่มาของ Loopers Core Value ที่หนักแน่นของ Loopers คือเราต้องการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว ให้คุ้มค่า ให้เกิดคุณค่าให้นานที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติ แรงงาน และเวลาทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้งานอย่างคุ้มค่าและมีคุณค่า เพราะฉะนั้นทุกฟีเจอร์ที่ถูกอัดใส่ในเว็บ Loopers ของเราคือเราต้องการสร้าง trust ให้เกิดกับเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานใน Loopers ค่ะ ซึ่งเป็น dot แรกของเรา เป็น dot แรกของ Loopers ขจัดความกลัว ความไม่กล้าที่จะใส่เสื้อผ้ามือสอง แต่เขารู้แล้วเนี่ยว่าถ้าเกิดใส่เสื้อเอ่อจะซื้อเสื้อผ้ามือสองผ่าน Loopers เขารู้แล้วว่าเรากรองให้ เราคัดมาตรฐานให้ เราระบุที่มา มีตัวตนชัดเจน ระบุ pre-owner ถ่ายรูปให้เห็น แจ้งให้ทราบ มีตำหนิตรงไหนก็บอกแถมแทบจะวงให้ด้วยซ้ำ คือทำทุกอย่างเพื่อให้ เพื่อให้เขา trust เพื่อให้เขากล้าใช้ อย่าง เอสักครู่นะคะอ่ะ อย่างลุคเกต ตอนนี้เลยค่ะ เสื้อผ้าที่เกตใส่อยู่นี้ค่ะ ตัวนอก ตัวใน กางเกง หันหลังให้ดู ทั้งหมดนี้มาจากเว็บ Loopers ค่ะ เป็นเสื้อผ้ามือสองจากเว็บ Loopers แค่อยากให้คนเข้าใจง่ายๆว่าเพียงแค่เราใส่เสื้อผ้าตัวเดิม หรือใส่ของที่มีอยู่ มันสามารถลดการใช้พลังงานธรรมชาติไปได้เท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วการผลิตเสื้อผ้าหนึ่งตัว มันต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างต้นฝ้ายเนอะแล้วต้นฝ้ายเนี่ยกว่าจะทำเสื้อผ้าได้หนึ่งตัว ต้องใช้น้ำมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ลิตร นอกเหนือจากนั้นยังมีขั้นตอนอื่นอีกมากมาย คือปั่นทอ ฟอก ย้อม เย็บออกมาเป็นตัว จนต้องแพ็คแล้วก็ส่งกว่าจะมาถึงเราด้วยขั้นตอนกระบวนการเยอะแยะมากมาย มัน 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 consume ทรัพยากรธรรมชาติแรงงานและเวลาอย่างมหาศาลค่ะ ในแพลตฟอร์มเราก็เลยทำให้เห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี positive impact หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อโลกอย่างไร ถ้าคุณใช้เสื้อผ้าตัวเดิมที่มีอยู่ หรือทุกคนในที่นี้ค่ะ ลองสำรวจตัวเอง ทุกคนในห้องนี้หรือทุกคนที่กำลังดูไลฟ์กันอยู่ บนตัวเรามีเสื้อผ้ากันอยู่กี่ชิ้นคะ คุณผู้ชาย สี่ชิ้นได้แก่ เสื้อตัวนอก เสื้อตัวใน กางเกง underwear ด้วยเหรอคะอ๋อผ้าพันคอ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ สามสี่ ตัวในตัวคนคนหนึ่งค่ะ ก็เฉลี่ยเป็น สาม ตัวแล้วกันเนอะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเสื้อผ้าหนึ่งตัวต้องใช้น้ำในการผลิต สองพันเจ็ดร้อย ลิตร สาม ตัวก็ แปดพันหนึ่งร้อย ลิตร หนึ่งคนเราควรจะดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตร ใช่ไหมคะ แปดพันหนึ่งร้อย ลิตร เราสามารถดื่มได้กี่วัน กี่เดือน กี่ปี สี่พันห้าสิบ วันค่ะ หรือว่า สิบเอ็ดจุดเก้า ปี นี่คือเสื้อผ้าที่เราใส่ในทุกวัน เกดจะทำยังไงให้สไลด์นี้มันไปได้อีกนะ ขออีกได้ไหมคะ โอเค คือสไลด์นี้มีความหมายกับเกดมาก จาก dot สีเขียว dot แรกจำได้ไหมคะที่ Loopers สร้าง Trust ขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม เพราะว่าเราเราต้องเรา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 ต้องการให้คนมาเปิดใจกับเสื้อผ้ามือสองมากขึ้น อันนี้เป็น dot ที่สองค่ะ ที่เราสร้างขึ้นได้ใน Loopers จาก community ที่ไปไกลมากกว่าคนที่ตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อม ชอบเสื้อผ้ามือสอง หรือกล้าๆกลัวๆไปจนถึงไกลตัวออกไปคนที่ทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ ทุกสถานภาพ เริ่มเปิดใจใช้มือสอง คนเหล่านั้น คนที่มาซื้อ คนที่เขามาขาย เขาเรียกตัวเองอย่างภาคภูมิใจว่านักลูปค่ะ ซึ่งทุกคนที่มาร่วมเดินทางในการรักโลกกับเรา แล้วก็มาเป็นนักลูปกับเรา พูดเสียงเดียวกันว่าเขาภูมิใจ เขาภูมิใจที่ได้รักสิ่งแวดล้อมในวิธีที่เขาทำได้ และเขามีความสุข เสียงขอบคุณจากนักลูปบนโซเชียลมีเดียมากมายค่ะ จาก ดี เอ็ม ที่เข้ามา จากการ์ด จากของขวัญ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงใจ แล้วก็เป็นพลัง ที่ทำให้เกด รู้ว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว ที่ทำธุรกิจแพลตฟอร์มเสื้อผ้ามือสอง ที่เลือกมาทำธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อม ขอบคุณที่ save ใจในวันที่เราสงสัยตัวเอง ว่าเรามาถูกทางไหม มันเหมือนกับเรากำลังทำให้ทุกคนนะคะ เห็นคุณค่าของทรัพยากรที่ตัวเองมีเนอะก็คือเสื้อผ้า และในเวลาเดียวกันเราก็ทำให้เขาเห็นว่าตัวเขานั่นแหละกำลังสร้างคุณค่าให้กับสิ่งแวดล้อม แล้วเขาก็ตอบเรากลับมาแบบนั้นค่ะ dot สีเขียวต่อไปของ Loopers ค่ะ เราอยากจะ connect นัก loop แล้วว่าที่นัก loop จากทั่วประเทศ เราขอฝันไปไกลเลย เราอยากเป็น top of mind เป็นที่แรกที่คนที่จะนึกถึง เมื่อต้องการหาซื้อเสื้อผ้าใส่ไปในวาระโอกาสไหน จะต้องเข้ามาที่ Loopers ก่อน จะต้องเข้ามาเช็คของที่ Loopers เราต้องเจอเสื้อผ้าที่ใช่ และสามารถใส่ได้อย่างภาคภูมิใจ สุดท้ายค่ะ หวังว่าวันนี้ประสบการณ์ของ Loopers จะเป็น dot ที่ inspire ให้ทุกคนที่ได้รับฟังจากในห้องนี้จากในไลฟ์ได้สำรวจเสื้อผ้าที่ตัวเองมีอยู่ในตู้ แล้วก็มาเป็นนัก loop ผู้ซื้อและผู้ขายกับ Loopers นะคะ และแน่นอนค่ะ dot เหล่านี้มันจะนำพวกเราไปสู่ sustainability ในมุมใดมุมหนึ่งที่เราทำได้แน่นอน เพื่อ good society good environment good quality of life มาเป็นนัก loop ด้วยกันนะคะ Loopers ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเกตด้วยนะคะ